สวัสดีคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมทุกคนด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้มาอยู่กับ Moji ค่ะ เราจะมาสัปดาห์เว้นสัปดาห์สลับกับคุณติวไป และในอนาคตพอดแคสต์ของเราเนี่ยอาจจะมีแขกรับเชิญพิเศษหรือว่าเพื่อนๆมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมติดตามฟังกันไป แล้วก็เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำศัพท์เชิงสุขภาพ ห้า คำที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือรู้เอาไว้ก็ไม่เสียหายนั่นเองค่ะใน อี พี สอง นี้เนาะแล้วเราก็จะไปต่อกันที่คำแรกกันเลยค่ะ คำแรกจะเป็นคำว่า amnesia เป็นคำนามหรือว่า noun นั่นเอง สะกดเป็น A M N E S I A แปลเป็นภาษาไทยก็คือจะเป็นอาการความจำเสื่อมนั่นเองค่ะ เป็นอาการที่ผู้คนจะสูญเสียความทรงจำของเขาไป สามารถเกิดได้จากหลายปัจจัยค่ะ เช่นได้รับกระทบกระเทือนศีรษะบาดเจ็บ แล้วก็ไปถึงสมองเนาะ หรือว่าการใช้ยาหรือว่าแอลกอฮอล์ หรือเจอเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่กระทบต่อจิตใจมากๆ รวมถึงการมาจากโรคของตัวอัลไซเมอร์ด้วยค่ะ ซึ่งตัว amnesia เนี่ยยังไม่มีทางรักษาเลยค่ะ แต่ว่ามีการบำบัดแล้วก็มีเทคนิคสำหรับพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนที่มีอาการนี้ได้เนาะ แล้วเราก็ไปต่อที่คำต่อไปกันเลย คำต่อไปจะเป็นคำว่า amputation นั่นเองค่ะ amputation สะกดเป็น A M P U T A T I O N เป็นคำนามอีกแล้วค่ะ amputation เนี่ยคือการตัดชิ้นส่วนร่างกายแขนหรือขาออกไปเพื่อยับยั้งการลุกลามการติดเชื้ออะไรแบบนี้เลยเนาะ ซึ่ง amputate เนี่ยเราก็อาจจะจุดๆหนึ่งเวลาร่างกายมันติดเชื้อมากๆและอาจจะลามแล้วก็สร้างความเสียหายไปยังอวัยวะอื่น เราก็ต้องทำการตัดไว้ก่อนค่ะ ถ้าเกิดเราเป็นหมอเราอาจจะพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า we had to amputate his leg because the infection spread so quickly เราต้องตัดขาของเขาเนื่องจากอาการติดเชื้อเนี่ยมันแพร่แล้วก็ลามไวมาก เราก็เลยต้องตัดแล้วก็เพื่อยับยั้งการติดเชื้อค่ะ แล้วเราก็จะไปต่อที่คำที่สามกันเลย สำหรับคำที่สามเนี่ยจะเป็นคำว่า anemia นั่นเองค่ะ เป็นคำนามอีกเช่นกัน จะสะกดเป็น A N A E M I A นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดจะเป็นในรูปของ adjective เนาะ ก็จะเป็น anemic นั่นเองค่ะ สะกดเหมือนกันแต่คำว่า mia เนี่ยเปลี่ยนเป็น mic ก็คือตัวสุดท้ายจะเป็นตัว C แปลเป็นภาษาไทยก็คืออาการโลหิตจางนั่นเองค่ะ โลหิตจางเกิดขึ้นร่างกายเราเนี่ยมีธาตุเหล็กไม่พอ แล้วก็ทำให้ไปผลิตเม็ดเลือดแดงได้น้อยไม่ถึงมาตรฐานนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดเรามีอาการโลหิตจางในระยะแรกๆเราอาจจะเวียนหัวค่ะ อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย เบื่ออาหาร รู้สึกว่าลิ้นซีด แล้วก็ชาตามมือเท้า ปลายมือเท้าค่อนข้างเย็นเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยประจำเดือนจะมาผิดปกตินั่นเองค่ะ ถ้าเกิดไประยะรุนแรงมากขึ้นก็จะส่งผลต่อทางกายภาพมากขึ้นด้วย เช่น เล็บเปราะ ด้านหักง่าย แบนหรืองอขึ้น แล้วก็สีซีดมาก อาจจะมีอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ซึมเศร้า แล้วก็ผมกับผิวเนี่ยจะผิดปกตินั่นเองค่ะ สมาธิสั้น แล้วก็บวมไปทั้งตัว แล้วก็เสี่ยงหัวใจวายด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไปต่อกันที่คำต่อไปกันเลยเนาะ คำนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะได้ยินกันค่อนข้างบ่อยเลยค่ะ เพราะว่ายาตัวนี้เนี่ยใช้ได้หลากหลายมากเนาะ จะเป็นตัวยา antibiotics นั่นเองค่ะ antibiotics สะกดเป็น A N T I B I O T I C S นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็เป็นคำนามอยู่แล้วค่ะ แปลเป็นภาษาไทยก็คือยาปฏิชีวนะ หรือว่ายาฆ่าเชื้อนั่นเองเนาะ ก็เลยฟังดูคุ้นๆ เป็นตัวยาที่จะฆ่าแบคทีเรีย แล้วก็ช่วยรักษาการติดเชื้อนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดสมมุติเราจะพูดประมาณแบบว่าเออสำหรับคำศัพท์นี้ เราอาจจะพูดได้ว่าเอออาการเจ็บคอของฉันดีขึ้นนะหลังจากที่ฉันกินยาฆ่าเชื้อไป ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษอาจจะพูดได้ว่า my throat infection went away after I started the antibiotics ก็คือหลังจากกินยาฆ่าเชื้อเข้าไปเนี่ยโอ้คอก็ดีขึ้นเยอะเลยอะไรทำนองนี้เนาะ ส่วนคำศัพท์สุดท้ายที่เราจะมาพูดกันวันนี้เนี่ยจะเป็นตัว antidepressant นั่นเองค่ะ ตัวยานี้ทุกคนน่าจะได้ยินกันเออค่อนข้างแพร่หลายเหมือนกันเนาะ เป็นยากล่อมประสาทนั่นเองค่ะ เป็นคำนามอีกเช่นเคย ตัวยานี้เนี่ยจะช่วยบรรเทาอาการความเครียดแล้วก็อาการความเศร้านั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่คนที่เป็นโรคซึมเศร้า ตัวคุณหมอเนี่ยน่าจะจ่ายตัวตัวยาตัวนี้เนาะ ซึ่งตัว antidepressant เนี่ยกินเข้าไปเนี่ยก็อาจจะมีผลข้างเคียงด้วยค่ะ อาจจะเป็นผื่น สายตาเบลอ รู้สึกว่ามีท้องเสีย คลื่นไส้ ท้องผูก อาจจะมีความเครียดเพิ่ม ปวดหัว หรือว่าเวียนหัวด้วยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับห้าคำศัพท์ที่เรามาฝากกัน เป็นไงบ้างเอ่ย ถ้าเกิดเราเนี่ยพูดผิดไปตรงไหนหรือว่ามีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดไปตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาที่นี้อย่างสูงด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้ามีความคิดเห็นแลกเปลี่ยนหรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านทุกคอมเมนต์เลยสำหรับใครที่อยากจะติดตามช่องทางทางอื่นๆด้วยเนี่ย ตอนนี้เราก็จะมี YouTube Apple Podcast แล้วก็เป็นตัว Anchor แล้วก็ Spotify นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะ ก็เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ